มาดูกันมาดูมาเบิ่งกันพี่น้อง การเพาะการปลูก เมล็ดเม็ดในอย่างเร่งด่วน กับบรรยากาศเมืองอเมริกาที่ว่ามันสั่น นักสำหรับที่จะมาปลูกฝังพืชผักเอเชียเฮากิน แล้ว น้องสาจะโชว์วิธีนะคะ การเร่งด่วนเพาะเร่งด่วนสิให้มันได้ปลูกง่ายๆสิได้มันโตไวๆสิได้กินทันใจมาเบิ่งวิธีกัน นะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนที่เสร็จแล้ว เดี๋ยวน้องสาจะโชว์ การเพาะเมล็ดเม็ดในเร่งด่วนให้เบิ่งโอเคค่ะ มานี่เม็ดกระถินนะคะ ปอกลงนี้แล้ว แล้วน้องสาก็จะเขียน เขียนบอกว่าเม็ดกระถินนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นกระเจี๊ยบ นี่ฝักกระเจี๊ยบนะคะ น้องขาก็จะมาปอกเมล็ดลงในนี่เม็ดใน อันนี้ก็จะเป็น อัญชันนี่นะคะ นี่ฝักอัญชัน ปอกเมล็ดเม็ดในลงในนี่ และนี่ก็จะเป็นพริกขี้หนูนี่นะคะ ที่เก็บไว้ ทุกปีต้องเก็บพันธุ์ไว้ค่ะ แล้วก็เขียนไว้อย่างนี้ ขี้เหล็กค่ะ เม็ดขี้เหล็ก พี่เล็กได้มาจากเมืองไทย อันนี้ก็ดอกแคตอแหลพี่เล็กได้มาจากเมืองไทย ก็ชิมาเร่งด่วนซึ่งอย่างคือเอิ้นว่าเร่งด่วนนะคะ โดยน้องสาก็จะแช่น้ำใส่น้ำลงไป นะ หยอดน้ำลงไปแช่เลยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็จะแช่ทิ้งไว้ประมาณสี่ชั่วโมง รอสี่ชั่วโมงแล้วเรามาเอาออกกันนะคะ ครบสี่ชั่วโมงแล้วนะคะ น้องสาก็จะเตรียม ผ้าเปียกชุบน้ำเปียกๆมานะคะ แล้วน้องสาก็จะมา ทำการอันนี้ละค่ะ ห่อเมล็ดเม็ดในมันไว้พี่น้อง ห่อห่อให้เขาเปียก แล้วก็ใส่ใส่ขึ้นกระเตาะเดิมมันนี่นะคะ เห็นไหมคะ เป็นว่าเสร็จเรียบร้อย เห็นไหมส่งเข้าลงเข้าไปในกระเตาะเดิมเขานะคะ ทิ้งไว้ค้างคืนแล้วเราค่อยมาลงกระถางกัน โอเคพี่น้อง เห็นไหมคะ กล่องเปล่าอันนี้อย่าถิ่มเด้อโยเกิร์ตพี่น้อง นี่สิมาใช้ประโยชน์ ใช้ประโยชน์ยังไงมาดูกัน เนี่ยน้องสาก็จะทำมาเป็นที่เพาะเมล็ดเม็ดในล่ะพี่น้อง โดยที่เจาะหูนี่ซะก่อน นี่เนาะ เจาะหูตรงกลางหูหนึ่ง แล้วคอกอีกหูหนึ่ง สองหูก็พอแล้วนะเห็นบ่ ได้แล้ว เห็นบ่อืมสีได้บ่เห็นเป็นหูแล้วก็มานี่หามากอกอันนี้ใส่พี่น้องนี่ กอกดิน ใส่ซ้ำนี่ไปก่อน เพราะว่าเราจะต้องกลบหน้าอีก อืม ต้องเอาดินที่ว่ามันซอฟต์ๆเด้อค่ะ ดินที่จะใช้เพาะ แล้วก็จะมาเอา เห็นไหมคะมีการเร่งนะคะ เร่งด่วน โดยการแช่ แช่ไว้สี่ชั่วโมงนะคะ สีใส่แค่นั้นก็พอ แช่ไว้สี่ชั่วโมง แล้วก็มาห่อใส่ผ้าเย็นไว้ค้างคืน ใส่ผ้าไว้จั่งซั้น แล้วก็มาเอาดินกลบหน้าเขา กลบแค่นั้นนะคะ แล้วก็เอาดินโปะหน้าเขาไว้ เสร็จแล้วเขาก็มาเอาน้ำรดเลยพี่น้อง รดให้เขาชุ่มๆเลยค่ะ นี่เป็นวิธี วิธีเพาะปลูกเมล็ดเม็ดในที่ให้เขาเกิดเร่งด่วนนะคะ เพราะน้องสานี่เร่งด่วนเหลือเกินค่ะที่อเมริกาเวลาที่เขาจะปลูกมันสั้นนัก โอเค เรามารอสองอาทิตย์ ก็จะเห็นผลกัน โอเคนะคะ เบิ่งดูพี่น้อง ตายซากเบิด หนาววังสโนมาพี่น้องเอ้ยเบิ่ง เบิ่งเครือยานางข่อย มันสิคืนมาหรือบ่คืนมาก็ทำมาลุ้นกันเด้อพี่น้องเอ้ยคุณสามีเอาออกจากบ้านแล้วพี่น้องเบิ่ง เบิ่งมันตายมือหนาวพี่น้อง ใครอยู่เห็นเครือมัน เครือมันบ่ทันได้ตายพี่น้อง เบิ่ง โอ้ยรางจืดข่อยเบิ่ง ดูรางจืดต้นนี้สิ ใครอยู่กลางมันบ่ทันตายพี่น้อง โอ้ยคุณสามีฉันก็ง่วน เบิ่ง เบิ่งดอกอัญชันดูบาดที่นี่พี่น้อง มันสิยั่งบ่ นั่นนั่น นั่นนั่นพี่น้อง เห็นยอดมันกำลังพ่วงขึ้น มันสิหนาวบ่ฮะนี่คุณสามีเอาออกแล้ว สิได้มาเล็มมาตัดอันมันตายออกนี่นี่พี่น้องเอ้ยมันจังสิได้กิน เบิ่ง เบิ่ง ให้มันแห้งตาย มันตายหนาวมือสโนว์ลงไหมพี่น้อง เบิ่ง อันนี้ก็ ปุ๋ยธรรมชาติ เศษผักเศษหญ้านะคะ เศษผักเศษหญ้า เอียงต่างๆบ่ต้องเอาถิ่มเลยพี่น้องหมักไว้ เดี๋ยวน้องสาวจะพามาทำมาดูนะ เอามาเป็นปุ๋ยธรรมชาตินี่แหละค่ะ โอ้ยเบิ่งดูพี่น้อง หนึ่งต่อ โอ้ยผักจีคู่ชายขึ้นมาอยู่พี่น้องแต่ว่า อันนี้บ่ขึ้นพี่น้องตายเบิดฮีจีดป้าอันนี้ ดงผักหนานอันนั้นผักนอกนี่พี่น้องบ่เห็นขึ้นมา เอ้ยอยาก เฮ้ยอยากให้มันเป็นเครืออากาศบ้านเฮา เห็นไหม อันนี้งานงอกหรือว่าพญาวานอน บางต้นก็ตายแล้วข้างหลังบ้านพี่น้อง โอเคเดี๋ยวไปเบิ่งกันต่อๆไปว่ามันจะเหลือ เท่าใดพี่น้องโอเค เบิ่งสิมาเก็บออกซามาขี้หูดหน่วยนี่จงไว้จนเหลืองพี่น้องเบิ่ง เอาเอาออกซะมึง อือนั่นได้แล้วพี่น้องเห็นบ่ <laughs> ได้แล้ว เห็นบ่ได้นอได้แนวได้พันแล้วพี่น้องเอ้ย ต้นมะกรูดเม็ด ปีนี้ปีที่สอง ผ่านได้สองหนาวแล้วค่ะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวสามหนาวปีที่สามจะใส่ อันใหญ่กว่านี้ เนี่ยจากเม็ดนะคะเนี่ย เพิ่งสองปีค่ะเนี่ย ขี้หูด เบิ่ง สะระแหน่ข่อยสิย่างหรือบ่ย่าง ใบบัวบก นี่ไงคะต้นนี้ ต้นนี้ก็ยังอยู่พี่น้อง ต้นนี้ซื้อแปดสิบดอลจากพี่แซมนะนี่ ต้นตำอิดตำกอมัน เบิ่ง อ้าวมันสิยั่งบ่ มันสิยั่งหรือบ่ยั่งก็มาลุ้นกันอันนี้ออกมาเห็นแดดเห็น เพิ่งเอาออกมาค่ะกลับจาก ไปฉีดวัคซีนหมาต้องรีบรีบเข็นออกพี่น้องจักหน่อยมันสิปวดมันสิติงบ่ได้ โอเคค่ะ เกลี้ยงคือออกแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งมันสิยั่งบ่นี่เบิ่งผักกฐินผักกฐินทนกว่าหมู่พี่น้องผักกฐินความพ่วมปง หมู่ตายก็ตายอ้าวหมู่ยั่งก็ยั่ง เบิ่งดูพี่น้องเอาออกมาแล้ว ตายก็ครึ่งหนึ่ง ต้นมะขี้หูดอันนี้บ่ตายเว้ยพี่น้อง ต้นนั่นตาย ต้นนี้ตายแข็งแหงเลยพี่น้องเพราะว่าต้นนี้ ตัดออกทิ้งแล้วต้นนี้ใหญ่ ใบ เพราะว่าต้นนี้มันมันอยู่ติดอันนี้พี่น้องมันอยู่ติดหน้าต่าง เห็นว่าต้นนี้ตายแข็งแหง เห็นบ่ผักกฐินผักกฐินบ่ตายพี่น้องผักกฐินทนทน แย่ซะแล้ว โอ้ยผักกฐินทน บาดนี้มะขามมันคือบ่ทนพี่น้องมะขามมันคือแก่นมันขึ้นแก่นแก่นมันขึ้นแข็งกว่ากันสิ ทำไมมะขามเปียกสองต้นตายเลยพี่น้อง สิขึ้นมาบ่ ผักกฐินมึงดูป่งป่งเสยพี่น้องเพิ่นตายล่นบายเบิดเพิ่นป่งมา แต่ว่ามะขามเปียกดูสิคะ ต้นมะขาม มะขามส้มนี่แหมพี่น้อง ตาย บ่ขึ้นมา หลังจากที่น้องสาย้ายเขาออกจากในบ้านที่จังเขาตายหนาวในบ้านเด้อพี่น้อง เห็นบ่น้องสามาตัดเตียนเตียนออกเบิดเขาตายพี่น้องเบิ่งเหลือแต่กลางแต่สากยานาง นี่ นี่เครือนี่ เครือนี่หลังจากเป็นพุ่มเท่าภูเขาเหล่ากานี่นะ ยานางสามเครือ แล้วรางจืดดูสิคะน้องสา ยังไม่ได้ตัดแต่งเขาออกที่เขาตายซากรางจืดสองกระถางนะคะ แล้วมาดูกัน อันนี้ก็จะเป็น อัญชันนะคะ นี่ เขาเพิ่งครึ่งแตก เอาเขาออกได้จังหวะพี่น้อง เห็นบ่ ดอกอัญชันตายซากเบิดพี่น้องเบิง เบิงซอยกัน เขาสิขึ้นมาบ่ขึ้นมามาลุ้นกัน แต่ว่ามั่นใจต้นนี้อาจสิขึ้นมาพี่น้องเพราะแตกแตกกิ่งออกแล้วพี่น้อง เอาเขาออกถึกจังหวะช่วงพี่น้องเอ้ย จังหวะช่วงหยังวะติหมู่บ้านน้องสาหลังจากที่ไป วัคซีน เข็มสุดท้ายแล้วนะคะ วัคซีน สำหรับโควิดป้องกันไวรัสโควิดนี่ค่ะ กลับมาก็มาเข็นออกพี่น้อง แล้วมื้อนี้มามาตัดเตียน เห็นบ่ มาตัดเตียนออก เอาเขาออกถือจังหวะฝนโปรยโปรยขึ้นมาตีสามพี่น้อง เห็นบ่ อันนี้เป็นเอาออกมาไว้ข้างหน้า เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันค่ะว่าเขาจะ เป็นจังใด ค่ะพี่น้องขาบรรยากาศข้างนอกเบิง ฟาดกาบหอยข่อยกระต่ายครึ่งหนึ่ง เห็นบ่ต้นขี้หูดข่อยกระพ่วมแตกเขาเอาสิ ถือฝนมือเดียวขึ้นเดียวตีสามเขามาเขาเพิ่มแตกแล้วพุ่นน่ะงานงอกหรือพญาวานอน ตะไคร่ข่อยก็บ่ทันได้เอาลง หนึ่ง เบิ่ง ขี้หูดต้นเล็กต้นน้อย นี่ ยานาง เออใบเตยพี่น้อง ใบเตยก็เหลือกอเดียวนี่สิได้เป็นนอเป็นแนวบ่นี่เบิ่งพี่น้อง เขาคงสิตายแหล่บ่ตายแหล่เบิ่งใบเขา ค่ะพี่น้องขาบรรยากาศข้างนอกเบิ่ง ฟาดกาบหอยข่อยกระต่ายครึ่งหนึ่ง เห็นบ่ต้นขี้หูดข่อยกระพ่วมแตกเขาเอาสิ ถือฝนมือเดียวขึ้นเดียวตีสามเขามาเขาเพิ่มแตกแล้วพุ่นน่ะงานงอกหรือพญาวานอน ตะไคร่ข่อยก็บ่ทันได้เอาลง หนึ่ง เบิ่ง ขี้หูดต้นเล็กต้นน้อย นี่ใบเตยพี่น้อง ใบเตยก็เหลือกอเดียวนี่สิได้เป็นนอเป็นแนวบ่นี่เบิ่งพี่น้อง เขาคงสิตายแหล่บ่ตายแหล่เบิ่งใบเขา เห็นบ่ หวานหางจระเข้ข่อยก็ ขึ้น เบิ่งบาดนี่ นี่ใบบัวบกแก้ช้ำนอกช้ำใน เขาว่ามันแก้ช้ำนอกช้ำในซื่อเด้อเขามีประโยชน์ล้นเหลือ นี่ ชะลอวัยชะลอความแก่ได้ด้วยนะคะพี่น้องเด้อ เป็นยาสมุนไพรเนี่ยมีฤทธิ์เย็นนะคะ ใครไม่อยากแก่ไวสมองรื่นปืดรื่นปืดบำรุงสมองกินโลด เอามา เห็นบ่พี่น้องเข็นเข้าออกพวกตายซากก็จะกสิขึ้นหรือบ่ขึ้นพี่น้องเบิ่ง นี่เห็นบ่ต้นขี้หูดน้อยบ่งไว้ ผักกฐินเขาถือกพี่น้องถือกฝนคืนเดียวตีสามพู้นล่ะแตกยอดพี่น้องเอ้ย เอ้ยเบิ่งแน่ มันบ่ได้กินมันสิบ่เหลือดอกพี่น้องนี่แค่ตอแหลนี่บ่คืนบ่คืนแน่นอน ผักอีหุ่มก็สิบ่คืนดอกนี่พี่น้องพุ่นน่ะ เห็นบ่ผักกฐินเขาคือจังบ่ ทนทานเนาะพี่น้องเบิ่งดู นี่ถือฝนคืนเดียวพี่น้องตีสาม ตีสามคุณสามีบอกว่าฝนลงเบิ่งดู เขาสิขึ้นมาบ่พี่น้องจะเบิ่งข่อยดู เบิ่งผักขาข่อยก็ตายจังสิขึ้นบ่ขึ้นแต่ว่าผัก นี่ พริกกำลังสิแตกพี่น้อง สิแตกขึ้นอยู่ เบิ่ง อย่านางกอน้อยข่อย กอนี่ก็ตาย ตายซากพี่น้องเอ้ยสองกอนี่ สิขึ้นบ่นี่ เบิ่งขี้หูดอันนี้เพราะว่าต้นนี้มันอยู่ติดอันนี้มันอยู่ติดอันนะ มันอยู่มันอยู่ติดริม อันน่ะขอบ พี่น้องมันถือความเย็นหลาย เบิ่ง งานงอกพญาวานอนเบิ่ง เสลดพังพรข่อย เบิ่งพี่น้องบาดนี้ผักกฐินเบิด ถือฝนขึ้นเดียวมือเดียวพี่น้องเอาขึ้นมาเซ็ต เบิ่งวัน กาบหอยข่อยบาดนี้ต้นมะขามข่อยนี่บาดมะขามข่อยว่ามัน มันเนื้อไม้เนื้อแก่นเนื้อแน่น กว่า ผักกฐินว่ามันสิยั่งมันสิบ่ยั่งมันบ่ขึ้นบ่เห็นหยังเลยพี่น้อง มะขามส้มนี่นะมะขามเปียกสองต้น คือสิบ่ยั่งดอกพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย นี่แหละเป็นอย่างนี้แหละค่ะบรรยากาศ บ้านเขาเมืองเขาเมืองอเมริกา พืชผักเอเชียเฮาเนี่ย ปลูกกินยากคันผู้บ่ใส่ใจอีหลีนี่จ้างก็บ่ได้กินพี่น้อง สมุนไพรอหย่างต่างๆน้องสาใส่ใจนะคะเพื่อสุขภาพทั้งนั้นล้วนๆค่ะ